กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ Seeker Workout นะครับขอเสนอการวิดพื้น 3 step ด้วยนี่ครับถังสี เป็นถังสีหรือกระป๋องหรือม้านั่งเล็กๆก็ได้นะครับที่ระดับความสูงประมาณ 20 เซนประมาณนี้นะครับอันนี้จะหาได้ทั่วไปตามบ้านนะครับสำหรับสถานการณ์แบบนี้โควิด -19 เราไปยิมไม่ได้เราก็หาอะไรที่อยู่ในบ้านมา workout มาออกกำลังกายมาฟิตเนสกันนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำวิดพื้น 3 step ด้วยเจ้าถังสีนี้ใครไม่มีถังสีเอาม้านั่งเล็กๆมาก็ได้การเล่นเป็นยังไงเรามาลุยกันเลยครับผมท่าแรกเราก็วางมันไว้ก่อนเลยปึ๊บอันดับแรกค้างไว้อย่างนี้ก่อนลงปึ๊บขึ้น เปลี่ยนมือ ปึ๊บ 2 3ช้าๆ 4 5ประมาณ15ครั้งไม่ต้องเร็วมากทำความเร็วเท่าที่เราถนัดนะครับต่อไปเป็นท่าที่2วางถังสีไว้ตรงนี้ปึ๊บเอาเท้าไปค้างเลยให้ปลายเท้าอยู่บน ถังสีหรือม้านั่งให้แขนเนี่ยตั้งฉากนะครับกับพื้นกับตัวเราหลังให้ตรงพยายามมันก็ดูเองแล้วกันนะ <laughs> บางทีมันก็ไม่ตรงก็เราก็พยายามให้มันตรงแล้วกันแขนก็ห่างประมาณ1ช่วงไหล่นะครับ ท่าที่2ลง ปึ๊บ หายใจออกตอนขึ้นนะครับ เป่าลมขึ้น ขึ้นเร็วลงช้านะครับลงค่อยๆหน่วงขึ้นก็ปึ๊บ ลงหน่วง ปึ๊บโอเคท่าที่2นี้ก็ทำประมาณ10ครั้งนะครับทีนี้มาถึงท่าสุดท้ายท่านี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่มันก็โดนเหมือนกันค่อนข้างยากนะครับท่านี้ก็คือวางถังสีไว้ตรงหน้าเหมือนเดิมแล้วเอามือจับอย่างนี้มันก็จะเจ็บมือนิดนึงแบบถ้าใครเจ็บมือก็หาผ้ามาลองก็ได้ใส่ถุงมือก็ได้แต่อันเนี้ยด้านแล้ว <laughs> ด้านแล้วเลยไม่เจ็บให้เอามือมาวางประมาณนี้นะครับจับให้มันมั่นคงไว้แล้วก็ให้แขนเนี่ยตั้งฉากกับพื้นนะครับให้แบบตั้งฉากลงไปทำตัวให้ตรง ค่อยๆลงนะครับ ดันขึ้น ค่อยๆลง ดันขึ้น ค่อยๆลง หายใจออกจนขึ้นขึ้นเร็วลงช้านะครับ ลงช้า ขึ้นเร็ว ช้า ขึ้นเร็วโอเคเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันครับ ตั้งฉากเท่าที่ได้แล้วครับไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้หลังก็พยายามให้ตรงค้างลงหน่วง ขึ้นเร็ว ลงหน่วง ขึ้นเร็ว ลงหน่วง ขึ้นเร็วโอเคนะครับท่านี้ทำ 6-8 ครั้งนะครับเพราะว่าท่าบิดท้ายนี่มันจะโดนหลังแขนด้วยโดนหน้าอกด้วย3ท่านี้ท่าแรกเราเล่นจักเถื่อกว่าวะ ท่าแรกเราเล่น 15 ครั้ง ท่าที่ 2 เราเล่น 10 ครั้ง ท่าที่ 3 เราเล่น 6-8 ครั้ง 3 เซตนี้เรานับเป็น 1 แมตช์คือ 1 รอบ เล่นแรกๆก็เอารอบเดียวพอ พอเล่นไปปุ๊บกล้ามเนื้อเริ่มเข้าที่เราก็สังเกตตัวเองว่าไหวเราก็เล่นรอบที่ 2 รอบที่ 3 ไป การเล่นแบบเนี้ยมันดีก็คือว่าอุปกรณ์เราหาได้ทั่วไปเล่นง่ายๆเล่นที่บ้านก็ได้ออกไปยิมไม่ได้มีโควิดระบาดแล้วก็เล่นอยู่บ้านเราก็สามารถมีกล้ามได้ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ Seeker Workout สวัสดีครับ